สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ ห้า ใบด้านบนนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง ห้า มกราคมนะคะ ส่วนไพ่ด้านล่างนะคะ ก็คือไพ่ Clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนั่นเองค่ะ ไพ่สองใบนี้คือไพ่ Main Energy ขอโทษค่ะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวมิถุนนะคะ สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในช่วงหนึ่งสัปดาห์นี้ แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็น Main Energy นะคะ ดูเหมือนตอนนี้นะคะ ชาวมิถุนนะจะโสดนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณกำลังคิดถึงแฟนเก่านะคะ คุณกำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆว่า อืม ตอนที่เลิกกันเนี่ย เลิกกันด้วยสาเหตุอะไรนะคะ ทำไมถึงไปกันไม่ได้นะคะ ทีนี้ไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ย คือคุณรู้สึกว่าคุณมีความตั้งใจนะคะ ที่อยากจะ กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเนาะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า ระหว่างรักของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นพรหมลิขิตนะคะ แล้วก็ ทีนี้ เอ่อ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ทักทายนะคะ กับคนรักเก่านะคะ มีโอกาสได้พูดคุยปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย ก็คือ เอ่อ ในช่วงที่คุณได้คุยกันหรืออะไรเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าคุณยังคงหวังให้เกิดปาฏิหาริย์นะคะ ระหว่าง เอ่อ เรื่องราวความรักระหว่างคุณสองคนนะคะ คือคุณน่ะมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ย อืม ผูกพันกันมากๆเลยนะคะ บางท่านนี่ก็คือเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ทีนี้มันก็ยังมีความรู้สึกไม่สบายใจสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าคุณก็ยัง อืม ไม่กล้าเปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณน่ะ กลัวว่าจะรักไปเจ็บไปนะคะ เหมือนในอดีตเนาะ เอ่อ ไพ่ Main Energy นะ คุณก็จะเป็นลักษณะที่ยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ คิดถึงคนรัก เอ่อ ของคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่คุณก็เขานี่แหละที่มีความรักให้กันเหมือน เอ่อ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็น unconditional love นะคะ สรุปว่าก็ดูแล้วว่าคุณก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้เนาะ ก็ยังรักมาก อยู่ เลยนะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะ มาเปิดไพ่ ให้คุณอีกสำรับหนึ่งนะคะ มาดูว่าตอนนี้คุณและเขาความสัมพันธ์ของคุณ ความรู้สึกของคุณทั้งสองคนเป็นยังไงนะคะ ขอ Universe นะคะ บอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวมิถุนและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ ดาวพุธเขาจะเดินถอยหลังจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่เกือบทุกๆคนเนี่ย <laughs> คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ แล้วก็แน่นอนรวมถึงแฟนเก่าด้วยนะคะ อืม เอ่อ ไพ่นะคะก็คือขอให้สองใบนี้เป็นของคุณนะคะ แล้วก็สองใบนี้เป็นของคู่รักของคุณเนาะ เอ่อ คุณเนี่ยตอนนี้ก็คือคิดถึงช่วงเวลาที่คุณมีกับคู่รักของคุณนะคะ ช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันเนาะ แล้วคุณก็รู้สึก เอ่อ กรณีที่หนึ่งเสียดายนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ที่มันล้มไปเนาะ เอ่อ กรณีที่สองเนี่ยคือคุณเนี่ยไม่อยากจะรู้สึกผิดในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เอ่อ ส่วนไพ่สองใบนี้นะคะ ให้เป็นของคู่รักของคุณเนาะ ก็คือเหมือนคู่รักของคุณน่ะ เขาอยากจะ move on เนาะ แต่ว่ามัน move on ไม่ได้อะ มันก็วนไปวนมานะคะ เดี๋ยวไม่ว่าจะพยายามไปยังไงสุดท้ายก็กลับมาหาคุณเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ อีกใบหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีที่หนึ่งเขาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะคะ มีความเครียดนอนไม่หลับ กรณีที่สองเนี่ยเขาอาจจะกำลังหลอกตัวเองอยู่นะคะ ไพ่ตรงกลางความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนคือคุณสองคนน่ะไม่รู้ว่าจะจัดการกับความสัมพันธ์นี้ยังไงดีนะคะ เอ่อ แก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่แก้ซะเลยพักไว้ก่อนนะคะ แล้วปัญหาระหว่างคุณทั้งสองคนเนาะ เอ่อ แม่หมอนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ขอคำแนะนำนะคะ ให้กับชาวมิถุนนะคะ และคู่รักในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวดาวพฤหัสเขากำลังจะเดินหน้าแล้วนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ เขาจะเดินถอยหลังจนถึงวันพรุ่งนี้ อืม ก็สำหรับคำแนะนำนะคะที่ Universe ให้คุณมานะคะ เขาบอกว่าเป็น steady fastness นะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ steadfastness นะคะ ก็คือความแน่นอนนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่ามันก็คล้ายๆกับที่คุณคิดว่าความแน่นอนมันคือคุณจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น ก็เหมือนกับที่ เอ่อ เราเคยได้ยินกันนะคะว่าจริงๆแล้ว เอ่อ สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองเนาะ แต่ตอนนี้ เอ่อ ไพ่กำลังจะบอกว่าพรหมลิขิตนะคะ กำลังเข้าข้างคุณอยู่นะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่น เชื่อมั่นในพรหมลิขิต แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็คุณปรารถนาสิ่งใดเนี่ยก็จะ ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ อย่ากลัวโน่นกลัวนี่นะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในคนรักของคุณด้วยเนาะ อืม ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แม่หมอขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ท่านท่านใดนะคะ เอ่อ ชอบการทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ